สาวรัสเซียพาร่างอาบด้วยเลือดขอความช่วยเหลือหลังถูกคนร้ายกระหน่ำตีแล้วลากเข้าป่า เมื่อคืนที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทฉัตรชัยรักความชอบรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หนองปรือพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเข้าตรวจสอบและช่วยเหลือสาวชาวต่างชาติถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดภายในดันแคมป์อ่างเก็บน้ำมาประชันตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพร้อมประสานขอรถพยาบาลกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาสนับสนุนที่เกิดเหตุ โดยในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บทราบชื่อต่อมาคือนางสาว Elena Zyalkova อายุ สามสิบแปด ปีชาวรัสเซียได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแตกบริเวณลำคอมีรอยเขียวช้ำตามร่างกายมีบาดแผลถลอกสวมชุดวิ่งออกกำลังกายจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บจำอะไรไม่ได้เลยเบื้องต้นจึงรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุบนถนนวิ่งเข้า ดันแคมป์อ่างเก็บน้ำพบรอยเลือดของผู้บาดเจ็บเป็นทางยาวเข้าไปในป่า โดยตรวจสอบเข้าไปในป่าข้างทางพบร่องรอยมีเลือดติดเป็นระยะทางประมาณสิบเมตรจากถนนและยังพบรองเท้าผ้าใบใส่วิ่งอีกหนึ่งคู่ซึ่งเป็นของผู้บาดเจ็บ ส่วนโทรศัพท์มือถือของผู้บาดเจ็บตกอยู่ข้างทางของอีกฝั่งหนึ่ง โดยนายโกศลชมชื่นอายุสามสิบหกปีคนเห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่าขณะกำลังขับรถกลับบ้านเห็นหญิงชาวต่างชาติเดินออกมาสภาพเลือดอาบมาขอความช่วยเหลือจึงได้จอดรถและแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบและช่วยเหลือส่วนเหตุการณ์นั้นไม่ทราบว่าเป็นมาอย่างไรซึ่งเห็นเพียงเดินออกมาจากคันแดมอ่างเก็บน้ำเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งชุดสืบสวนสภ.หนองปรือลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อเร่งหาสาเหตุว่าเกิดเหตุการณ์อย่างไรและรอสอบสวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติดังกล่าวเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ อัมพรแสงแก้วภาพข่าววิราชทิพย์ศรีรายงาน